งานนี้ทำเขมรแห่มาดิ้นตายกันทั้งประเทศ หลังเจอไทยปิดตายช่องอานม้า วางตู้คอนเทนเนอร์ล็อกถนนเขมร ดับฝันบุกมาเอาคืน ไทยยึดแล้วยึดเลย โดยมาล่าสุดครับสดๆร้อนๆเองก็ได้มีการรายงานจากแนวหน้าที่ทำเขมรถึงกับช็อกอยู่ไม่เป็นสุขไปอีกวัน เพราะได้มีการเปิดภาพในวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 69 ที่ผ่านมาว่า ทหารไทยได้ทำการเสริมตู้คอนเทนเนอร์ บริเวณช่องอานม้าอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี เพื่อปิดทางเขมรขึ้นมาบุกเอาคืน โดยก็อ้างอิงจากเพจคุณกังฟูวสวัสดิ์พวงพรศรีได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความว่า ใต้คาสิโนช่องอานม้าวันนี้ ทีมงานไทยรวมพลัง ร่วมแรงช่วยขนย้ายตู้คอนเทนเนอร์ ซึ่งตู้คอนเทนเนอร์เหล่านี้เองก็ได้รับการสนับสนุนกราบพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณเยื้อน ที่ได้มอบตู้ให้แนวรบช่องอานม้าครับ และนอกจากนี้เองครับก็ยังมีการเปิดเผยว่าที่ช่องอานม้าก็ได้ทำการเข้าเคลียร์ฐานเก่าทหารเขมร พร้อมทั้งมีการยึดอาวุธได้จำนวนมาก เตรียมนำไปทำลาย โดยทางชุดปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติหรือ TMAC กองบัญชาการกองทัพไทย สนับสนุนกองกำลังสุรนารีผนมชก1กรมรชกทพ2จากฐานปฏิบัติการห้วยบอนอำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี เข้าตรวจเคลียร์พื้นที่ฐานปฏิบัติการทหารเขมรที่ล่วงล้ำอธิปไตยไทย ตรวจยึดสภาวุธได้หลายรายการ ก่อนรวบรวมเพื่อรอการทำลายตามขั้นตอนความปลอดภัยต่อไป อย่างไรก็ตามนะครับ ต่อกับเรื่องนี้เองก็ได้มีทางด้านเพจดังไทยเบอร์มาเรลเวย์ทางรถไฟสายมรณะ ก็ได้ออกมาเขียนโพสต์เสริมข้อมูลความสำคัญของการปิดถนนขึ้นช่องอานม้าครั้งนี้เองว่า การปิดถนนขึ้นช่องอานม้าเมื่อวานคุณกังฟูวสวัสดิ์พวงพรศรีได้โพสต์ภาพรถขุดหรือรถ excavator ยกตู้สินค้าวางปิดถนนทางขึ้นช่องอานม้านั้น ถือว่าการวางปิดเช่นนี้ เป็นการปิดช่องทางที่ทหารเขมรจะขึ้นมาที่ช่องอานม้าได้สะดวกครับ อยู่ข้างล่างไปก็ดีแล้ว ขยายความเพิ่มเติม จุดนี้อยู่ต่ำกว่าคาสิโนลงไปเล็กน้อย ถนนนี้ถูกปรับและสร้างเป็นคอนกรีตเมื่อประมาณสัก10 ปีก่อน สร้างพร้อมๆกับคาสิโนนั่นแหละ มีการปรับพื้นที่ขนาดใหญ่เลยทีเดียว เพราะเอาจริงๆ ถึงเขมรจะให้ทหารขึ้นมาเข้าตีไทยตอนนี้ พวกทหารเขมรที่ต้องเข้าตี คงต้องร้องไห้บอกลาลูกเมียแน่นอนครับ เพราะทหารไทยยึดจุดสูงทั้งหมดในพื้นที่อานม้าได้ทั้งหมด ทั้งตะวันตก เหนือและตะวันออก ยกเว้นพวกเส้นทางชันๆที่ต้องปีนขึ้นมาตรงนั้น เข้าใจว่าทหารเราก็คงมีการเฝ้าระวัง วางลวดหนามตามแนวเชิงเขาไว้แล้ว ขอบพระคุณกองทัพและภาคประชาชนที่ร่วมกันนะครับ บางครั้งมันอาจจะดูเล็กน้อย แต่ประชาชนที่อยู่ห่างไกลเช่นผม ก็เอาใจช่วยทหารและคนในพื้นที่ชายแดน เห็นภาพแบบนี้ คนไทยก็สบายใจมากขึ้นครับ เชื่อว่าทหารเองก็สบายใจมากขึ้น และในอนาคตนักการเมืองตัวไหน ทหารพาณิชย์ทั้งที่อยู่ในราชการหรือเกษียณไปแล้ว ใครที่สั่งให้ยกตู้ออกโดยไม่มีเหตุผลที่ไทยได้ประโยชน์ขั้นสูงสุด และที่สำคัญถ้าทำเงียบๆพยายามให้คนไทยไม่รู้ คิดให้ดีนะ ผมคนหนึ่งที่จะไม่ยอมให้พวกคุณทำแบบตอนปี 51 อีกต่อไปแล้ว และผมเชื่อว่าคนไทยในชาติก็คิดไม่ต่างจากผม พี่น้องเพื่อนร่วมชาติของผมมาตาย เพราะความเลวระยำของนักการเมืองนายทุน ทหารพาณิชย์บางคนที่เห็นผลประโยชน์ส่วนตัวมากกว่าส่วนรวม โดยทางกองทัพเราใหญ่อันดับต้นๆของภูมิภาคนี้เขมรเองมันอยู่แทบปลายๆ มีที่ไหนกล้ามาหาเรื่องไทย กล้ามายั่วยุ กล้ามาขู่ยิงจรวดใส่พวกเรา ลองไปคิดดูนะครับ ถ้าไม่มีพวกนักการเมืองส้นตีน พวกข้าราชการบางคนที่อยู่ในราชการ หรือเกษียณไปแล้ว จะหลดจนนายทุนต่างๆ มันจะกล้าไหม เราคนไทยต้องตื่นรู้ จดจำสิ่งที่พวกมันทำกับเรา และเฝ้าดูระแวดระวังช่วยกัน แต่อย่างไรก็ตามนะครับสำหรับการปิดตายทางขึ้นช่องอานม้าครั้งนี้นี่เอง ก็บอกเลยว่าได้กลายเป็นภาพสุดสะเทือนสำหรับชาวเขมรไปที่เรียบร้อย พร้อมทั้งแห่ออกมาดิ้นตายกันยกใหญ่ ซึ่งก็มีทั้งกลุ่มนักเคลื่อนไหวฝ่ายค้าน และประชาชนเขมรที่แห่มาแชร์โพสต์ภาพนี้ จนเกิดไวรัลทั่วโซเชียลเขมร โดยในภาพก็มาพร้อมข้อความระบุว่า เมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 69 ทหารไทยได้วางตู้คอนเทนเนอร์ ขวางถนนใกล้กับคาสิโน ที่ด่านอันเซ ก็คือช่องอานม้า จังหวัดพระวิหาร เสียใจกับการสูญเสียดินแดนของเขมร เอาละครับ หลังจากฟังรายงานสถานการณ์การปิดตายช่องอานม้ากันไปแล้ว ทีนี้ก็ถึงช่วงที่หลายคนรอคอย ก็คือมาส่องอาการดิ้นพล่านของชาวเน็ตเขมร ที่วันนี้ไม่ได้แค่ออกมาบ่นนะครับ แต่เหมือนออกมาสารภาพบาปปนซักดิ้นซักงอ หลังเจอทีเด็ดไทย ยึดคืนพื้นที่กลับคืนสู่เจ้าของตัวจริง และปิดตายด้วยกำแพงเหล็ก ที่บอกเลยว่าแต่ละคอมเมนต์ที่เราแปลมาจากภาษาเขมรเนี่ยสะท้อนความล่มสลายยับเยินของความหวังพวกเขาได้อย่างดี โดยก็มาเริ่มต้นกันที่เม้นแรกครับ รายนี้ร่ายยาวออกมาทั้งน้ำตาซึมว่า ไม่อยากจะพูดเลย เห็นภาพแล้วมันเจ็บปวดสุดๆ เพราะพวกเราไปหลงเชื่อผู้นำที่เรียกกันว่าพ่อว่าอา แต่ดูผลที่ได้สิ ประเทศรอบบ้านเขาก้าวหน้าเอาเอา ไทยเขาส่งดาวเทียมขึ้นอวกาศ เวียดนามเขามีโรงงานชิปผลิตมิสไซล์แต่เขมรเราน่ะเหรอ ปลูกฝังให้เด็กอายุ 15 กินแต่เบียร์ เต็มถนนมีแต่ป้ายโฆษณาเครื่องดื่มมึนเมา คนพากันชื่นชมขอบคุณสันติภาพหลอกๆ จนแผ่นดินหายไปต่อหน้าต่อตา ยอมรับเลยว่าประเทศรอบข้างเขามองเรากระจอกน่ะมันคือเรื่องจริง หืม นี่แค่อันแรกก็ตื่นมาตบหน้าผู้นำตัวเองกลางสี่แยกพนมเปญเลยนะพี่ บอกที่บ้านมีแต่เหล้าขาวแต่ที่ดินไม่เหลือ หน้าชากันไปสิตระกูลฮุน ต่อกันที่เม้นนี้มาแนวตัดพ้อเพื่อนร่วมชาติครับ บอกว่าเสียที่ดินมรดกไปขนาดนี้แล้ว แต่ลูกเขมรบางคนยังไม่รู้สึกตัวอีกนะ ยังเลียรองเท้าผู้บริหารเอาลาภยศเล็กน้อย วันไหนถึงจะรู้ซึ้งล่ะ ต้องรอให้แผ่นดินหายวับไปหมดประเทศก่อนใช่ไหม อ้าวตื่นสิครับน้องเหมน รอไทยเอาตู้คอนเทนเนอร์ไปวางหน้าห้องนอนก่อนหรือถึงจะร้องเนี่ย ท่านนี้สั้นๆ แต่เหมือนกำลังระเบิดคาเครื่องว่าว้าวเลย สั้นจังพี่ สงสัยอึ้งจนคำตอแหลในกะลาลอยหายไปกับแม่น้ำโขงแล้วมั้ง ส่วนเม้นนี้มาสายกฎหมายถีบอีกแล้วครับ บอกว่าดีเลย ถ่ายภาพหลักฐานพวกนี้ไว้เยอะๆ เก็บรวบรวมไว้ยื่นฟ้องศาลโลก โธ่โถพอนะกฎหมายทางอากาศ จดหมายรักรอบที่แล้วศาลโลกเขารับไปเช็ดฝุ่นยังแต่ไม่รู้นะ ยิ่งส่งภาพตู้คอนเทนเนอร์ไทยไปศาลเขาจะหาว่าเอ็งเมาเหล้าเอาของเพื่อนบ้านไปโชว์เปล่าๆ ถัดมาเม้นนี้ร้อนตัวอย่างกับไฟลวกหน้าบอกว่า เมื่อไรจะบุกไปแย่งเอาที่ดินคืนลักที กล้ากล้าหน่อยน้องชาย ลองคลานข้ามพรมแดนผ่านตู้เหล็กเข้ามาดูสิ จะได้รู้นิยามคำว่าศพสวยเป็นยังไง คนนี้ขยี้ใจชาวเขมรที่สุดครับ บอกว่าเราไม่ปัญญาจะไปสู้เขาหรอก เวียดนามไทยเข้าไปไกลถึงไหนแล้ว แต่กัมพูชามีแต่จะหดเล็กลงแล้วถอยหลังโคลงคลอง ต้องรอให้เจอแบบนี้ถึงจะได้รู้ว่าเราอ่อนแอแค่ไหน เขามองเราเหมือนมดแดงมันก็ถูกต้องแล้วละ <laughs> เห็นภาพพิกัดชัดเจนเลยจ้ะ ข้างบ้านเขาไปอวกาศเขมรพากันมานั่งเถียงเรื่องรูเข็มบนแนวเขาอานม้าอนาถจริง ๆ ต่อมาครับมีพรรณนานิยายใหม่ด้วยนะ เขาบอกว่าถ้าพวกเรานิ่งเงียบไม่กล้าฟ้องร้อง เดี๋ยวไอ้เสียมมันจะเป็นฝ่ายฟ้องพวกเรากลับเองนั่นแหละ มันเลื่อนหมุดกินที่นาเขมรไปทีละนิดจนเกลี้ยง แล้วเรายังจะนั่งเงียบอยู่อีกเหรอ ขยับทีละนิดน่ะนิทานมึนๆของบ้านพี่ครับ ของจริงไทยเรายึดพิกัดหลักสากลเฟย จะนิ่งไม่นิ่งของที่พยายามฮุบมันก็หลุดมือไปหมดแล้วล่ะ ส่วนคนนี้ครับรวบยอดด่ากราดผู้นำพ่วงไทยด้วยนะ บอกว่าทุกวันพวกเสียมมันไม่หยุดทำเราเหม็นระหลอก ล่าสุดมาวางรั้วลวดหนาม เอาตู้คอนเทนเนอร์มาตั้งกวาดที่ดินเขมรไปเพียบ แต่มองดูตระกูลฮุนกลับนิ่งกริบทำตัวขี้ขลาดเก่งแต่รังแกคนชาติเดียวกัน พอลูกคู่นี้ควรลงจากอำนาจไปซะ ประชาชนจะไม่ทนให้พวกมึงนำทางจนล่มจมแบบนี้อีกแล้ว ดิ้นพลาดเลยงานนี้ เจองานทหารพลานไทยเข้าไปพินาศจนหน้าพัง ลามไปถีบส่งผู้นำตัวเองตกเหวกันยกกระบะ ถัดไปท่านนี้สงสัยพอกลัวครับ แซะเบาๆว่า เขายึดพื้นที่เอากันง่ายๆ ตามใจชอบแบบนี้เลยเหรอ ไม่มีใครหยุดไทยได้เลยใช่ไหม ไม่ได้ง่ายนะน้อง แต่มันคือของจริง ไม่มีคนกันน่ะ เพราะพวกที่กล้าหือรอบก่อนลงหลุมไปนอนเฝ้ารากไทรหมดแล้วจ้ะ อีกคนออกมาพรรณนาสันติภาพบังหน้าแบบประชดประชันว่า เขาคงแค่ปิดถนนเพื่อไปพัฒนาสร้างทางเจริญให้พวกเราแหละ เดี๋ยวเขาก็เปิดใหม่นะ ฝันต่อไประหว่างจิบเบียร์เขมรนะพี่ ปิดรอบนี้คือไทยล็อกตาย ยึดแล้วยึดเลยจ้ะ ไม่มียื่นดากให้กระเบียดเขี้ยวทีหลังแน่นอน เม้นนี้ดุจัดครับ สายเก่งหลังไมค์บอกว่า ระเบิดแม่งไปเลยสิ จะเก็บไอ้ปืนใหญ่ M21 ไว้ดูเล่นเอาถ้วยรางวัลหรือไง ถล่มเสียมให้ล็อกไปเลย ปาโท ขวัญใจสายโซเชียล สั่งถล่มเก่งเหลือเกินนะพ่อ ลืมดูเหรอว่าเครื่องรังแกจากโดรนและลูกยางไทยจ้องจะบอมหัวในจุกคนสั่งยิงอยู่นะ อย่าวัดเดี๋ยวสิ้นชื่อฟรีนะ ต่อที่คอมเมนต์ยอมรับสภาพชีวิตครับ เขาบอกว่าจะทำยังไงได้ล่ะ ก็พวกเราพ่ายแพ้เขาไปหมดทุกท่าแล้วนี่ คนนี้นิสัยดีครับ รู้ตัวเร็ว ไม่น่ามืดมัวตามมัวเหมือนตัวหัวแถว คอนเฟิร์มว่าจดข่าวจริง
ยังไงก็ฝากทุกคนโปรดกดติดตามช่องพวกเราด้วย ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กันด้วย เพื่อติดตามข่าวสารกระแสดราม่าทั่วบ้าน ทั่วเมืองนะครับ และเจอกันในคลิปหน้า เล่าไปเรื่อย Daily Drama